สวัสดีค่ะเบยองแซ อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมาเหล้านิดหน่อย นะคะ ก็ ตอนนี้มีอะไรบ้างวะ อีดอก อันนี้รีเจนซี่ อีดอกบาเลนไทน์
นี่ได้เกงในกูเอาไหม
อีดอกอ้ายอีดอกกางเกงในลอย285เมื่อ3 เดือนที่แล้ว1 ลิตร อีดอก285อีกธรรมดาอีก1 ขวด อีเหี้ยต่อด้วยอะไรวะเนี่ย Red Label เป๊ปซี่อีกขวดหนึ่ง กระเทยผ่านไปแล้วค่ะ โอ้ย เหนื่อยอ่ะ แล้วก็เมาด้วยอ่ะ เมาตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วอ่ะ เดี๋ยว ไม่รู้อ่ะ ก็เมาเมากัน ก็นั่งกันอยู่สองคนแดกกันไปหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขวดห้ากลมค่ะ ในเวลา6 โมงถึงเนี่ยตี 2เดี๋ยวได้ยังไงเดี๋ยว กลับมาอัด วิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ Goodbye จ้า